สวัสดีครับ พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็พาน้องใบเตยออกมาเดินเล่นนะครับผม <laughs> มาหากินหญ้าตามริมทางเนาะนะครับผม เดินออกกำลังกายนะครับผม ถอยถอยขี้ขี้ขี้ถอยถอย ถอย แป๊บเดียวจะฉกต้นกล้วยเขาแล้วใบเตย วันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มีควานผู้ช่วยนะครับผม <laughs> ไม่มีควานผู้ช่วยนะครับผมมาคนเดียวนะครับผมวันนี้ ไปหาไปหา ควานผู้ช่วยด้านหน้านะครับผม เตยซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายขี้ซ้ายซ้าย เออซ้ายเฮ้อ <laughs> เออไปเฮ้อ รถรถรถนั่นรถนั่นรถนั่นถอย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  ถอยเห็นรถบนนั่น โอ้ยเดินเต็มถนนเลย โอ้ มีแต่ขี้ดินเลยเตยเอ้ย ไม่เห็นรถเลยนะครับผมใบเตย ไม่สนใจรถเลยใบเตยแอบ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  ไหนโอ้เขา เขาไม่ค่อยกินหรอกครับ ครับ นี่กินลูกมะกรูดเฉยเลย หยุดมาหยุดทางโค้งซะด้วยนะครับผมเฮ้ย ไปแล้ว มาเศร้ายังทางโค้ง รถเขาซีเนี่ยมาเห็นนั่นเตยนั่น โอ้ยรถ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 เตยรถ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  <laughs> โอ้ รถพ่วงรถสิบล้อก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้ โอ้ <laughs> จะไปขึ้นรถเขาแล้วใบเตย ถอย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  เดี๋ยวถอย ถอย จะไปไหนนั่นวิ่งอย่างเดียวเลย โอ้ <laughs> โอ้ วิ่งอย่างเดียวเลยนะครับผม ดูดู โอ้โอ้ไปอย่างเดียวเลยใบเตยไปอย่างเดียวเลย เอา เอาจะวิ่งไปไหน <laughs> ฮะ สิเลียนไปใส่ โอ้ตามไม่ทันแล้วใบเตยเอา เอาเบรกเบรกกระทันหัน เบรกกระทันหันแล้วตอนนี้นะครับผม วิ่งทำไมเตยวิ่งทำไม โอ้ เมื่อยเลยนะครับผม <laughs> โอ้เมื่อยเลยนะครับผมวิ่งไม่ทันใบเตยแล้ว พามาเดินเล่นเฉยๆเตยอย่าเล่นเด้อเตยเอ้ย พ่อยิ่งตัวเบาอยู่ด้วยเดินวิ่งไม่ทันนะครับผม วิ่งไม่ทันน้องแล้วตอนนี้ เตยเตยเตยไม่เอา เดี๋ยวจะไปฉกข้าวเขาอีกนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้นะครับผม คอยคอยคอย กลัวแมคโคร แมคโครกำลังมานะครับผม กลัวแมคโครกลัวแมคโครนะครับผม <laughs> ตัดสินใจไม่ถูก ตัดสินใจไม่ถูกนะครับผมว่าจะไปทางไหนแล้วใบเตย อ่าน้องใบเตยตัดสินใจไม่ถูกนะครับผม <laughs> นี่ ตัดสินใจไม่ถูกนะครับผมไปไป <laughs> ไปถูเสาม้าลายเฉยเลยนะครับผม โอ้คันท้องคันท้อง โอ้ยคันท้องคันท้องนะครับผม <laughs> ตัดสินใจไม่ถูกเลยครับผมไปถูเสาม้าลาย <laughs> ดูดูนางจะไปทางไหนต่อจะไปจะไปทางไหนต่อนะครับผม อ่าดูนางจะไปทางไหนต่อ ยังไม่รู้ แล้วแต่เขาจะไปเห็นไหมนั่น <laughs> เตยเตยเตย อย่าไปปีนรั้วเขาเด้อเตยเด้ออย่าไปปีนรั้วเขาเด้อ นี่น้องควานมาช่วยแล้วตอนนี้นะครับผม น้องควานมาช่วยแล้วนะครับผมจะไป จะกล้าจะกล้าเดินผ่านหรือเปล่า จะกล้าเดินผ่านไมโครหรือเปล่าไมโครติดเครื่องอยู่นะครับผม อืม ไมโครติดเครื่องอยู่นะครับผม พาไปเล่นกองทรายเลยนาย เล่นไหมกองทราย <laughs> หลบไมโครหลบไมโครนะครับผมออกห่างซะหน่อยนะครับผมเพราะว่าไมโครติดเครื่องนะครับผม <laughs> ใบเตยไม่กลัวหรอกเกรงใจนิดๆนะครับผม อ่าใบเตยไม่กลัวเกรงใจนิดๆนะครับผม อุ้ยสายไฟร่วงไหม <laughs> ตามลูกสาวไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> เออมาดูนางจะเล่นไหม จะเล่นสไลเดอร์หรือเปล่า <laughs> จะเล่นสไลเดอร์หรือเปล่าเตย <laughs> นี่ของชอบเลยแหละนะครับผม <laughs> นี่ของชอบเลยแหละนะครับผม ทรายกับช้างนี่คู่กันจริงๆนะครับผม ทรายกับช้างนี่คู่กันจริงๆเลยนะครับผมชอบนะครับผมชอบชอบ เบิ้ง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  ไปไสนั่นสิไปไสนั่น ฮะ เล่นอยู่ดีๆจะวิ่งไปไหนนั่น ฮะ ฮะ จะวิ่งไปไหนนั่นดูเรือเขาด้วยด้วยนาย นั่นเห็นไหมเรือข้างหน้านั่น เดี๋ยวก็ไปขึ้นขี่เรือเขาอีกยากอีกเลย <laughs> นี่ช้างกับทรายนี่คู่กันเลยโอ้ยชอบชอบนะครับผม โอ้ เล่นเป็นเด็กเลยนะครับผม <laughs> โอ้ยเล่นเป็นเด็กเลยนะครับผมลืมท้องเลยใบเตยนะครับผมลืมท้องเลยนะครับ <laughs> โอ้แม่สาวท้องอ่อนนะครับผม โอ้เห็นกองทรายนี่เล่นลืมท้องเลยนะครับผมดู อ่านอนกลิ้งนอน อ่านอนกลิ้งเหมือนเด็กเลยนะครับ <laughs> โอ้ดูดูเล่นสไลเดอร์ด้วย ถอยถอยเรือเขาเรือเขาลูก เฮ้ยพระพระพระสายไฟ สายไฟนะสายไฟนะยานะ สายไฟนะครับผม เตย ชอบเล่นสิ่งต้องห้ามนะครับผม สิ่งต้องห้ามนี่สิ่งต้องห้ามนี่ชอบจริงๆเลยเนี่ยลูกสาวคนนี้นี่ โน ไปจะเล่นน้ำจะเล่นทรายลูก เอาตัดสินใจเอาดีๆจะเล่นอันไหนเอาดีๆ เออจะเล่นอันไหนเอาดีๆ เออจะเล่นอันไหนเอาดีๆโอ้ยดูดูตุกโอ้ยดูคนท้องเล่นทราย ตูดชี้ฟ้าเลยตอนนี้นะครับผม สูงนะครับผมกองทรายนี่สูงมากนะครับผม ดู ดูกองทรายนี่สูงมากนะครับผมดู ดูดูนางจะเล่นสไลเดอร์ลงไปหรือเปล่านะครับผม อ่ามาดูนะครับผมว่าใบเตยจะ อ่าจะเล่นไหมนะครับผมสไลเดอร์นะครับผม นี่ว่าอยู่สูงอยู่สูงตอนนี้อยู่สูง มาดูเตยจะเล่นสไลเดอร์ไหม เตยจะเล่นสไลเดอร์หรือเปล่า <laughs> โอ้ยเตยมันไงเตยมันไง นี่พร้อมแล้วนะครับผมสไลเดอร์แล้วนะครับผมใบเตย <laughs> นี่ <laughs> โอ้สไลเดอร์ข้างข้างโคกนะครับผม <laughs> โอ้ยดูดูโอ้เล่นสไลเดอร์แล้วใบเตย โอ้มันมันนะครับผมสนุกเอ้ยสายไฟสายไฟสายไฟ สายไฟสายไฟ โอ้โหที่เล่นนี้มีอุปสรรคมากนะครับผม อ่าที่เล่นนี้มีอุปสรรคมากมีสายไฟด้วยนะครับผม <laughs> ไปแล้วนู่นไปนู่นแล้วนะครับผม ระวังเรือเขาเด้อ เตยเบิ่งเรือกันมาเด้อเตยเด้อ <laughs> เล่นสไลเดอร์แล้วหนีเลยนะครับผมใบเตย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับผมอาบน้ำ <laughs> เล่นแล้วก็ต้องอาบน้ำนะครับผม โอ้แต่ว่าช้างกับกองทรายนี่คู่กันจริงๆนะครับผมคู่กันมากเลยนะครับผมอ่าเป็นสิ่งที่คู่กันเลย นายเรือเขาทางนู้นเรือเขา ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย เตยเรือเขาด้วยเตย อืมดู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 เตยเอ้ย โคลนเต็มเลยได้เตย
ไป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 
อืมบ่แล้วดอกเตยเอ้ยต้องอาบน้ำเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
อ่ะ
จะได้อาบไหมวันนี้เตยเตยจะได้อาบไหมจะจะได้อาบไหมวันนี้เตยจะได้อาบไหมวันนี้
อ่ะ ยกขา ยกขา สูง
อืมต้องพาน้องลงนะครับผมต้องพาน้องลง จับดีๆได้แมคโครทำงานแล้วเด้ แมคโครแมคโครทำงานแล้วเด้นั่น <laughs> ต้องพาต้องต้องต้องขี่นะครับผมขึ้นขี่เนาะ พาน้องลงนะครับผมไม่งั้นน้องไม่ลง <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้อาบน้ำกันนะครับผม อ่าไม่งั้นน้องไม่ลงเดี๋ยวจะไม่ได้อาบน้ำกันนะครับผม นี่ <laughs> โอ้ยดู เตยเบาเตยเบา เตยเบาเล่นเบาๆลูก เล่นเบาๆเล่นเบาๆ <laughs> โอ้ยดูดูดูวันนี้ทำไมมัน เล่นแรงแท้วันนี้ วันนี้ทำไมเล่นน้ำโหดแท้โอ้ย เบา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 สาวท้องอ่อน โอ้ยเบาเบาหน่อยคนท้องคนท้องเบาเบาหน่อยลูก <laughs> คนท้องเบาๆหน่อยลูกคนท้องเบาๆหน่อย โอ้ นั่นพี่ฟิล์มล่วงแล้วเห็นไหมนั่น พี่ฟิล์มล่วงแล้วนั่นแกล้งพี่ฟิล์มทำไมนั่น ฮะ แกล้งพี่ฟิล์มทำไมนี่ใบเตยคนสวยนี่
สวยแล้ว
ฮะใบเตยคนสวยนี่แกล้งพี่ฟิล์มทำไมนี่ ฮะ โอ้ยเล่นแรงแท้ เบาๆหน่อยลูกเบาๆหน่อยลูกอุ้ยกำลังท้องกำลังไส้อีหลากำแพงแตงอ่อน <laughs> อีหลากำแพงแตงอ่อนเล่นค่อยๆแน่หลาเอ้ยกำลังท้องกำลังใส่น้ำอีหลาเอ้ยค่อยๆ
เอื้อ
นั่นแบคโคมาแล้วแบคโคมาแล้วแบคโคมาแล้ว
ไป
เอาขัดตัวให้น้องเลยจะได้เสร็จเลย อืมให้ให้น้องควานขัดขัดผิวไปเลยนะครับผม
เอาเอาลง
อืมขัดตัวให้เลยจะได้เสร็จเลยนะครับผม <laughs> โอ้ยดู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 ลงแรงแท้ดูดู เล่นเล่นเหมือน เหมือนไม่เหมือนช้างท้องเลยนะครับผม <laughs> เล่นไม่เหมือนช้างท้องเลยนะครับผมดูดูเล่น <laughs> หัวขมำเลยทีเดียวน้องควานนะครับผม <laughs> ดูดูตูดชี้ฟ้าก้นชี้ฟ้าแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้เตยเอ้ย ดูท้องเปลอะแต่โคนเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ โอ้วันนี้เล่นแรงมากวันนี้เล่นแรงมากเลยน้องใบเตย <laughs> โอ้ยเล่นน้ำโหดมากวันนี้นะครับผมเล่นน้ำโหดมากเลย <laughs> ดูมอมแมมทั้งตัวเลยนะครับผมมอมแมมไปทั้งตัวเลยตอนนี้ <laughs> อ่าตื่น ตื่นอึตัวเองนะครับผมโอ้ยตื่นอึตัวเองแล้วตอนนี้ <laughs> ดูดูเล่นดูขาหลังดูขาหลังเตะ <laughs> โอ้ยของตัวเองแท้ๆนะครับผมดูตกใจ ตกใจของตัวเองนะครับผมปล่อยออกมาแล้วตกใจ <laughs> เตยตื่นขี่นะครับผมแม่แม่อุ้ยอุ้ยหลุดเลย <laughs> ไม่ว่ากันเนาะนะครับผมแม่แม่ เพื่อความมันนะครับผมเพื่อความบันเทิงนะครับผม <laughs> เตยตื่นขี่ <laughs> ภาษาอีสานน่ารักนะครับผมแม่แม่ <laughs> ตื่นของตัวเองนะครับผมปล่อยออกมา ปล่อยตัวเองเป็นคนปล่อยออกมาแต่เทตกใจนะครับผม โอ้ตกใจของเจ้าของนะครับผมจังสี่ก็มีนะครับผมน้องใบเตยอย่างนี้ก็มีนะครับผมโอ้ เอาเอาเล่นไปเตยเอาเล่นไปเอา <laughs> โอ้ ชักดิ้นชักงอแล้วตอนนี้นะครับผม เตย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยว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 เอาล้างตัวให้น้องให้เสร็จวะ
เอา
เอานี่เอายังไม่เสร็จเลยเตยยังไม่เสร็จเลยล้างตัวก่อนลูก
ยิน
ล้างตัวก่อนถอยถอย
เอา
เออล้างตัวก่อนล้างตัวก่อนดูดูอะ ตามเนื้อตามตัวยังไม่เสร็จเลยนี่ <laughs>
ตกหลุม
น่าจะไม่เสร็จง่ายนะครับผมก็ตามภาษาเลยเนาะนะครับผม อ่าช้างเด็กนะครับผมช้างเด็กควานเด็กนะครับผมก็ ทำอะไรก็ยังไม่ไม่ไม่กระฉับกระเฉงเท่าไหร่เนาะนะครับผม <laughs> อ่าก็จะช้าลีลาหน่อย อ่าดูฝั่งโคลนฝั่งโคลนยังไม่ได้ถูเลย <laughs> มาถูฝั่งไม่มีโคลนแล้วนะครับผมดูน้องควาน ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผมแม่ๆเนาะนะครับผม เราก็คอยบอกคอยให้ความรู้น้องไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็ชินนะครับผมแต่ตอนนี้น้องทั้งสองก็เข้ากันได้ดีเลยนะครับผมอ่าก็เป็น อ่าเพื่อนซีต่างวัยต่างสายพันธุ์แล้วตอนนี้นะครับผมแม่ๆ <laughs> อ่าเข้ากันได้ดีแล้วนะครับผมเป็นเพื่อนซีต่างวัยต่างสายพันธุ์แล้วตอนนี้นะครับผม อ่าตอนนี้น้องกำลัง อ่านั่งให้ อ่าพี่ฟิล์มขัดนะครับผม <laughs> เออนั่งสวยๆนั่งเบาๆลูกเออให้พี่ฟิล์มขัดก่อนเร็วเออนั่งนิ่งๆเลย <laughs> โอ้ยดูดูนั่งนิ่งมากดู <laughs> นั่งนิ่งมากนะครับผมไม่ <laughs> เออนั่งท่านี้โอ้ยน่ารัก นะเตยนั่งท่านี้น่ารักจังเลยลูก นะบนสูงเร็วบนสูง บนสูงสูงบน สูงบนเร็ว สูงบนเร็ว สูงบน สูงบนเร็วสูงบน สูงบนดูเบบปากเบบปากกันอย่างนั้น
เนี่ย
<laughs> โอ้ยนั่งท่านี้น่ารักมากนะครับผม
โอ้สูง สูง สูงเสียง อ่าสูงดีๆสูง
<laughs> ได้ซัมนี่แหละใบเตยได้ซัมนี่นะครับผม
เอา
<laughs> แค่นี้ก็ น่ารักไม่ไหวแล้วเนาะนะครับผมแม่แม่ <laughs> แค่นี้ก็น่ารักไม่ไหวแล้วนะครับผม ยอยอยอลูกสาวนะครับผมตอนนี้ยอลูกสาวแล้วตอนนี้
เนี่ย
<laughs> อ่าต้องยอยอลูกสาวแล้วตอนนี้ นี่ <laughs> นอนทับนอนกลิ้งกันไปเลยนะครับผมโอ้ยดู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  <laughs> ดูท่าว่าวันนี้ น่าจะไม่สะอาดนะครับผม <laughs> อ่าน่าจะไม่สะอาดแน่นอนเลยนะครับผมวันนี้ <laughs> ดู โอ้ยเนื้อตัวนะครับผม อ่าเนื้อตัวมอมแมมมาก เอาคือสิบเร็วง่ายนะครับผมน่าจะไม่เสร็จง่ายเนาะนะครับผม <laughs> อ่าน่าจะไม่เสร็จง่ายแล้วอ่าใบเตย ไปไหนนั่นพากันไปเล่นน้ำลึกแล้วตอนนี้นะครับผม อืมพากันไปเล่นน้ำลึกแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าไปเล่นน้ำลึกเพื่อสะอาดนะครับผม <laughs> เพื่อเนื้อตัวจะได้สะอาดสะอาดนะครับผมดู มุดสมิธเลยนะครับผม ทั้งช้างทั้งควานนะครับผมตอนนี้ <laughs> มุดสมิธเลยนะครับผม ดู ดูท่านั่งใบเตย น่ารักมากนะครับผมลูกสาวคนนี้น่ารักมาก เตยกำลังท้องกำลังไส้อยู่นะเตยเล่นเบาๆลูก โอ้ยดูท่านั่ง <laughs> ดูท่านั่งดูท่านั่งนะครับผม อ่าล้างขอบตาหน่อย โอ้ยดู <laughs> โอ้ยดูมอมแมม
ไป เฮ้ย
ไปดูเนื้อตัว โอ้สะอาด สะอาดได้แค่นี้นะครับผมน้องใบเตย
เอา เอาเดิน เก็บเก็บแล้วเก็บ เก็บ
เออเก็บรองเท้าให้พี่ก่อน
เอาเก็บ เก็บเก็บ
อืมเก็บรองเท้าให้พี่ด้วยนะครับผม อะไรนะ อ๋อ
ไปไป เดิน เดิน เดิน
ไปกลับบ้านกันนะครับผม โอ้ยเดินอ้อมแล้วไป เดินอ้อมนะครับผมน้องใบเตย เดินอ้อมไปนู่นนะครับผม อ่าแมคโครแมคโครทำงานแล้วนะครับผม แมคโครทำงานแล้วเดินอ้อมไปนู่นเลยนะครับผม มาอาบน้ำเหมือนไม่ได้อาบเลยนะครับผม มาอาบน้ำเหมือนไม่ได้อาบเลยน้องใบเตย <laughs> อาบน้ำเหมือนไม่อาบเลยนะครับผมเหมือน เหมือนมา เหมือนมาสปาโคลนยังไงก็ไม่รู้นะครับผม อ่าเหมือนมาสปาโคลนยังไงก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> นี่ ขามาเดินมาเองนะครับผม เฮ้ยตกใจยัง เออ <laughs> เฮ้ย โอ้อยู่เฉยก็ตกใจ <laughs> โอ้ นั่นนั่นนั่นเห็นว่านั่นเห็นว่านั่น <laughs> โอ้ยเดินมาอยู่เฉยก็ตกใจนะครับผม <coughs> ไปเลยโอ้ อาบน้ำเหมือนไม่ได้อาบเลยนะครับผม <laughs> อ่าก็ น้องใบเตยก็ไม่อยู่นิ่งเนาะนะครับผม อ่าไม่ไม่อยู่นิ่งให้อ่าน้องควานถูน้องควานขัดนะครับผมก็เลย ตัวก็เลยเลอะก็เลยเปื้อนนะครับผม ตอนนี้ก็เลย ตอนนี้ก็เลยได้เดินกลับบ้านแบบเปื้อนๆนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าเป็นกิจวัตรประจำอ่าประจำวันของน้องใบเตยนะครับผมพาน้องออกมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายนะครับผม อ่าก็ฝากแม่ๆนะครับผม อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูใบเตยของเราด้วยนะครับผมมาขอบคุณครับผมสวัสดีครับ